ดีค่ะ วันนี้ก็พามานึ่งปลาทับทิมนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่กับพริกนะคะยายก๋งก็จะใช้น้ำในการคั่ว พริกก็จะเป็นพริกแบบแช่แข็งนะคะ พอน้ำแห้งเราก็คั่วต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ให้พริกเขาสุกกว่านี้นิดนึงค่ะ คือให้แห้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งได้ที่แล้วค่ะ พริกก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่ายายก๋งต้มกับน้ำมาแล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้ดำแค่นั้นนะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่ซึ่งแล้วก็ใส่ผักนะคะ เป็นผักกะหล่ำหัวแหลมนะคะเนี่ย เรียงก่อน แล้วยายก๋งถึงจะใส่ปลาไปข้างบนนะคะ ปลานี่ก็หมัก ก็มีซีอิ๊วขาว รสดี ชูรส แล้วก็พริกไทยค่ะ หมักแค่นี้แหละค่ะ เราก็ใส่ผักไปนะคะ ผักก็เป็นผักทั่วไปที่เรามี ที่เราชอบกินนะคะ ใส่ไปเลยค่ะยายก๋งก็จะใส่แครอทด้วยนะคะ แครอทเวลานึ่งเสร็จนี่หวานหวานค่ะ ปิดฝาเราให้สุกนะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ 25 นาที สุกแล้วค่ะ แครอทก็สุกแล้ว ไปค่ะ เราไปตำน้ำพริกกันนะคะ ตอนนี้ก็มาตำน้ำจิ้มกันนะคะ ก็เอาทุกอย่างที่เราคั่วนะเลยค่ะ มีพริกสดกับหอม และแล้วก็มีการผิดพลาดกันนิดหน่อยนะคะ ยายก๋งไม่ได้คั่วกระเทียมค่ะ ลืมคั่วกระเทียมค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตักออกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็อร่อยค่ะ ออกเลย ใส่น้ำตาลทรายนะคะ นี่ก็เป็นชูรสใส่น้ำปลานิดนึง วันนี้จะใช้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็ทำเอง น้ำปลาร้าค่ะ เข้มข้นมากเลย น้ำปลาร้า2ช้อน ก็ใส่ ยายก๋งก็จะใส่มะนาว เพิ่มรสเปรี้ยว น้ำเปล่านะคะ2ช้อน วันนี้เอาแบบเข้มข้นนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ จริงๆนะคะไม่ต้องการอะไรมาก น้ำปลาร้าก็หอมหอม แค่นี้ก็ข้าวหมดหม้อแล้วค่ะ ชิมรสชาตินิดนึง รสชาติก็เอาตามใจชอบเลยนะยายกงคิดว่ายายกงพอดีแล้วค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราไปจัด จานใส่ปลากันนะคะ น่ากินมากเลยปลาทับทิม ก็เป็นปลาแช่แข็งนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นึ่งปลาทับทิมกินกับแจ่วปลาร้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณ FC ทุกๆคนค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ